กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนกสาวลาวอีกแล้ว โดยมื้อนี้ทางสนกสาวลาวก็ได้เดินทางมาหาเอ้ยคนหนึงซึ่งเอ้ยคนนั้นก็สนกก็ยังไม่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นคือเก่าเนาะโดย มื้อนี้ทางสนกก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้อง พาไปโอบไปหลมไปสอบถามชื่อเสียงเรียงนามของเอ้ยเพิ่นเนาะซึ่งเอ้ยเพิ่นนั่นก็อยู่บ้านพินเนอเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะโดย ปาเข้าไปโอบไปลมทางเอ้ยเพิ่นเลยเนาะ สบายด
จ้า สบายดี
ี
สบายดีเอื้อยใหญ่เนาะทุกคน เป็นอะไรช่วงนี้ มีผู้บ่าวเข้ามาคุยหลายอยู่บ่
โอ้ ก็รู้สึกแบบเงียบๆจ้ะ
<laughs> อ้าว
<laughs> เป็นอะไรเด้อเนาะ
อ้าว ก็บ่ได้มีหลาย
อืม
เออ
ส่ำเก่าบ่
แม่น มีทัก ๆ ก็กิ้งๆ บางทีก็มีแต่สบายดีก็หายโต
อืม
<laughs> แฮ่งเปิดใจว่าแฮ่งเงียบไป
แม่น บางคนก็ทักมามีแต่ว่า สบายดีแล้วก็หายไปหั้นนะ แต่บ่มีคนแบบว่าอยากลมนำเรา
อืม
อืมอืมๆ
เป็นแนวใดแหละ ทางช่องเพิ่นมีอยู่บ่ หามาให้แหน่เด้อ <laughs>
อ้า ว
<laughs> โอ้ คือสาวโสดของเราก็จริงจังและก็จริงใจเนาะทุกคน แต่หาบ่าวโสดที่สิจริงใจนี่ก็ยังบ่มีทุกคนเลย
แม่น แม่น ยังบ่ทันมีเด้อ ยังโสดอยู่
มีแต่คนคุยเล็กน้อยซื่อๆเนาะ
แม่น มีอยู่ทักๆ
อืม
เข้ามา แต่ว่าเพิ่นก็ คือว่าแหละ ยังบ่ทันได้จริงใจหั้นนะ
อื
และ
ม
อืม
ผู้อันทักเข้ามาก็มีแต่สบายดีแล้วก็หายไป
อืม
สงสัยเพิ่นคือสิบ่มัก
อืมอืมๆ คือเราคุยกันก็แบบว่าคุยในฐานะอื่นก็ได้เนาะคันว่าบ่
ว่า
ได้ถ้าว่าบ่มักก็แบบว่าทักเข้ามาลมมาถามหั้นเดะ
มักบ่ฮักก็ อืม
แต่ก็มีอยู่ผู้แบบ แบบว่าทักมาถามเบิ่งซื่อๆหั้นนะ
โดย
ก็บ่ได้ว่าในฐานะใด บางคนก็เราก็ดีใจหั้นนะ
อืม
อืม
ลมแบบนั้นแบบนี้หั้นนะ
แม่นเลยเนาะ
โดย
ก็ใครกลัวแบบอยู่เงียบๆคนเดียว <laughs> พอได้ทักพอได้อมพอได้ลมเนาะ
อืมพอได้อม <laughs> เอาพิษ
แม่นๆ
<laughs> โดยแล้วมื้อนี้ไปทางใดบ่หรือว่าอยู่แต่เรือน
ส่วนหลายก็จะมีงานช่วงนี้ค่ะ บ่ค่อยไปไสใด
อื
อยู่เรือน
ม
อยู่มีงานแล้วก็อยู่เรือนแบบตัดชุดตัดหยังนี้
แม่น ตัดชุดตัดหยัง เพราะว่ามีงานเข้าเดะ ความหมายคือได้เฮ็ดเวียกอยู่หั้นนะ
อืม
อ๋อ <laughs> คิดว่ามีงานแล้วแบบปิดร้านนะ
บ่ มีงานตัดเครื่อง
<laughs>
แล้วเราก็บ่ได้ไปไสแบบนี้หั้นนะ
โดย อืมลูกค้าผัดออกงานหลายเนาะช่วงนี้
แม่น แต่เป็นมื้อก่อนแบบว่า ก่อนก่อนนี้หั้น งานแบบยังบ่ทันมี แต่เราก็แบบว่าสิไปแหน่หั้นนะ คือไปวัดไปวาหั้นแหละ
อืม
ส่วนหลายหั้น แล้วก็บ่ได้ค่อยได้อยู่เรือนเดะ
โดย
คือมื้อนี้ก็อาจจะเป็นวันศีลเนาะ
อืม
บางทีก็ถ้าเราบ่มีงานก็สิไปพู้นใด
แม่น
นอนวัด ตอนจำศีล
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็คืออั่น เราก็อยู่บ้าน เพราะว่ามันมีงานหั้นเดะ มีงานด่วนมีงานหยังเขาแล้วก็อยู่เฮ็ด
อืม
อืม
อืมอือๆ
แต่ก็ดีใจเดะมื้อนี้มีคนมาอัปเดต <laughs>
<laughs> โดย เบิดเท่านั้นติชีวิตประจำวัน
แม่น ชีวิตประจำวันก็อยู่ประมาณนี้ได๋
อืมเป็นตาเหงาอยู่เดะเนาะทุกคน
ก็บ่เห็นได้หนุ่มๆทักเข้ามาเดะ นี่ก็ทักสบายดีหน่อยหนึ่งก็หายไปหั้นนะ
อืม บ่
ทักแล้วแล้วก็จ้อย
แล้วก็มีอีกเพิ่นเว้าว่าจักช่องใดเพิ่นว่ารับแหน่เอื้อยเป็นหมู่ บัดรับแล้วเพิ่นก็บ่ได้ถามหยัง เราก็ท่าโคงอยู่ <laughs> ถามแต่ว่าสบายดีเพิ่น
<laughs>
อ้าวไปอีกแล้ว
แล้วก็แล้วจ้อย
จ้อยอีกแล้ว <laughs> บางคนเพิ่นอ้ายเพิ่นบ่หล่อบ่รวยเพิ่นว่าได
โดย
ผมไม่หล่อไม่รวย
อย่าไม่เหมาะกับน้องอีกนะแม่
คงจะไปกันไม่ได้เอ้า
อ้าว <laughs> ย้านก่อนเลยเนาะ
บางทีหั้นยังบ่ทันได้ลมก็ไปแล้วหนีก่อนแล้ว แม่นย้านก่อนแล้วบางคนก็
อื ม
ไม่หล่อไม่รวยก็ย้านก่อน บัดบางคนเพิ่นมามีแฟนเด้บัดนี้นะ
<laughs>
ขอบอกไว้เด้อผู้ใดที่บ่ทันโสดก็
โอ้
ยังบ่ทันได้บ่อยากลมเด้อแบบนี้หั้นนะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็ได้ทะเลาะกับแฟนเพิ่นเนาะ
โอ้
มีได้แบบนี้หั้นเดะ ทักเข้ามาว่าโสด บัดแล้วเพิ่นทะเลาะกับแฟนหั้นเดะ
อืม
หั้นแหละก็เลยฝากบอกไว้ว่า ถ้าคนใดที่มีแฟนเนาะยังบ่ทันโสดก็เราบ่อยากอันนั้นหั้นนะ
แบบมียุ่งเนาะ
บ่อยากยุ่งกับผู้อื่นในแบบนี้หั้นนะ ที่ลมก็เฉพาะคนโสดเนาะ คนบ่มีภาระ คือว่าเอื้อยใหญ่ว่าหั้นแหละ
โดย
อืม
นี่คนบ่โสดเป็นของคนอื่นเราก็บ่อยากอัน ไปแบบของเขาเนาะ ไผก็ฮักว่า
แม่นเลย
แม่น
นี้ซะ ของเขาเขาก็ฮักทุกคนแหละ
อืม เพิ่นฮ้ายกัน
แม่น เพิ่นอาจจะฮ้ายกัน ผิดกัน
อืมอือๆก็เดี๋ยวว่าเขาโทรมาให้
เราก็เลย เขาก็อาจ แบบเขาโทรมาบอกก่อน
โอ้
ย้านเขาโทรมาฮ้าย
<chuckles>
แต่เราก็ บอกไว้ก่อนหั้นนะ
โดย
เราก็ประกาศไว้แล้วว่าบ่ได้มักของไผเนาะ บ่ได้มักคนที่มีภาระ
แม่น
ถ้าว่าผู้ใด
แม่นเลย
เราหาคนโสดเนาะ
ที่อยากลมเอื้อยใหญ่ก็แจ้งเอาไว้แล้ว เน้นๆเอาไว้แล้วว่าคนที่บ่มีภาระ คนที่รับได้ทุกอย่างหั้นเดะ คน
อืม
อืม
ที่เฮ็ดได้ซัปพอร์ตได้ว่านี้ซะ จั่งไปกันได้
โดย
เว้าง่ายๆก็1 ใน 100ก็ <laughs> คันมีก็ดีหั้นนะ
เนาะ
ถ้าบ่มีก็ ให้สาวเปียงอัปเดตอีกเนาะ
โดย ก็เปิดใจไว้ก่อนว่าซั่นซะเนาะ
แม่น แต่ถ้าว่ามันมาแบบผิดกันแบบนี้ก็บ่อยากได้คือกันเด้อ
จนกว่าสิพ้อ อืมอือๆ
เพิ่นก็อาจจะทะเลาะกันนิดหนึ่งหั้นเดะว่าโทรหาเราหั้นนะ
อืม
เราก็บ่ได้ว่าสิไปของไผเนาะ
บ่ได้มีจุดประสงค์แบบนั้นเนาะ
แม่น จุดประสงค์ก็คือคนที่โสดว่านี้ซะ
โดย
อืม
คนบ่มีภาระ คนที่พอ
อื อือๆแม่นแหละ
บางคนอาจจะว่าลูกบ่พร้อมบ่ ครอบครัวบ่พร้อมบ่หั้นนะ
โดย
ก็สิบ่ได้ ก็ให้พร้อมทั้งสองฝ่ายหั้นแหละ
อืม แม่น
ได้
อืม
<chuckles>
<laughs> อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเพิ่นโสดเพิ่นโสดหั้นนะ
โอ้
อืม
บัดแล้วเพิ่นว่าทะเลาะกัน
โอ
คุยกันจักมื้อหั้นจั่งรู้
้
ก็คุยกันประมาณ4-5มื้อนี่แหละ
โอ
อื้ม
คุยกัน4-5มื้อนี่แหละก็ได้ยินข่าวว่าญาติกันเนาะผิดกันหั้นเดะบ่ได้เดะแบบนี้ได้
โดย
<laughs> เออ เพราะว่าเอื้อยบ่ลมอยู่แล้วผู้ใดมีเจ้าของหั้นนะ
โดย แสดงว่าเพิ่นก็ตีเนียนได้โดนเติบเนาะทุกคน <chuckles>
แม่นตีเนียนว่า
<laughs> ตั้งห้ามื้อพู้นเนาะ
ตีเนียนว่าบ่มีไผ
อืมอือๆเวลาเพิ่นคุยก็คือแบบสไตล์อยู่คนเดียวหั้นแหละเนาะ
แม่นเพิ่นคุยกันว่าลักลมลักหยังหั้นเดะฝากบอก
ลักลมเด้
อืม
ไว้เลย FC ผู้ใดที่แบบลักคนมาลมหั้นเนาะ ถ้ารู้ตัวดีว่ามีเจ้าของแล้วก็กรุณาอย่าลักมา <laughs> เพราะว่าเนาะเราก็อยากได้คนที่แบบจริงใจหั้นนะ
โดย โดย
โดย
ผู้ใดจริงใจมาเราก็จริงใจไปแบบนี้นะ
อืมอือๆ
เพิ่นกล้าจริงใจเราก็กล้าจริงใจแหละไผสิไปว่าจะให้เฮ็ดให้เพิ่นเสียใจหั้นนะ
แม่น โดย
อืม
อันนี้เพิ่นว่าว่าโสดโสดเพิ่นแหละเพิ่นว่าบ่โสด
<chuckles>
ก็ฝากไว้เลย
โดย ตอนนี้ก็คือยังหาไปเรื่อยๆเนาะทุกคนว่าเพิ่นยังบ่พ้อ
ก็ เพิ่นมันบ่พอถ้าเพิ่นมีถ้าเรามีหั้นเราก็หยุดคือกัน
หรือว่าพ้อแล้ว อืม แบบว่าคนที่เล็งๆไว้แล้วก็พิเศษจักเล็กจักน้อยนี่บ่มีบ่ปัจจุบัน
ก็มีอยู่เดะ
โอ
แต่เพิ่น้หลบๆหลีกๆ
<chuckles>
<laughs> คันเพิ่นอันคันเลาฟังอยู่ก็อย่าให้หลบเด้อให้หลีกเด้อแบบนี้หั้นนะ
โดย
หลบๆหลีกๆหรือว่า ย้านเงินบ่พอค่าดองค่าสินสอดบ่จัก
อื
อืม
ม
อันนี้ก็อาจจะหลีกๆไว้ก่อน
โดย เป็นแนวใดเว้าได้เรื่องสินสอดค่าดอง
<laughs> ก็บ่ได้เว้าเพิ่นเห็นแบบว่าเรามีภาระหั้นเดะ
อ๋ออือๆ
ก็เหมือนว่า ก็จะมีแบบว่าช่องเพิ่นมาอัปเดตแบบคร่าวๆหั้นนะ
อืม
ว่าจะมีบ่ก็บ่ได้มีแต่ความหมายก็คือเรามีภาระเนาะเราก็เน้นใส่ภาระของเรา
โดย อืม แม่น
ถ้าว่าทางเพิ่นมีภาระอีกก็จะหนักหั้นเดะหากส่วนหลายก็ผู้ใดทักมาก็ผู้ใดก็มีภาระทุกคน <laughs> คือสิหาบ่ได้แหละเอื้อยใหญ่ค่ะ
<chuckles>
ทักมาก็มีภาระเด้อว่าคนใดก็
โดย
อืมแบบว่า
ทุกคนผมก็มีภาระอะไรก็มีภาระเพิ่นจะว่าประมาณนั้นเด้
อืม <chuckles>
ก็ฝากไว้ว่าแบบว่า เอาแบบ1ใน100ซะไปผู้ใดที่บ่มีภาระถ้าคิดว่าอยากยังสนใจหั้นนะ
บ่ อืมอือๆถ้าสมมุติว่าบ่มีคนนั้นอีหลีนี่กลางๆได้บ่
<laughs>
<laughs>
กลางๆแบบใด
กลางๆก็คือความหมายว่า <coughs> ค่อยผ่อนไปหนี้สินอะนะ
อื
แต่ว่าแบบว่าหาเพิ่นสิมาหาช่วยประมาณนี้แต่ว่าให้ปลดบาดเดียวโลดนี่
ม อา
ย้านปลดบ่ได้เนาะสมมุติบ่มีนะ
แม่น อาแบบนั้นก็ได้คือกันถ้าแบบว่าเราคุยกันเข้าใจกัน
อ๋อ อือๆ
คุยกันเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย
สิ่งที่
บ่เป็นของ คนอื่นบ่เป็นภาระของคนอื่นคืออ้ายใหญ่บ่เป็นภาระของลาว
อ๋อ
ลาวก็บ่เป็นภาระของเรา
อืม
อืม
โดย
แต่ถ้าว่าเพิ่นยังแบบลำบากอยู่เราบ่อยากลำบากเพิ่มหั้นนะ <chuckles>
อืมๆแม่นแหละเนาะ
ก็บอกไว้เน้นไว้แล้วค่ะ ก็แต่ว่ายังบ่มีใดสงสัยคือสิบ่มี
อืม <laughs>
<chuckles>
หายากเนาะ
<chuckles>
อือหายาก
นั่นแหละหนุ่มๆหลายคนก็ว่าแบบ
อืม
บ่กล้าเข้ามาเพราะว่าย้านแบบว่า
อืม
ปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นบ่ได้และย้านเพิ่นหวังหลายประมาณนี้ก็เลยเบิ่งอยู่ห่าง
แม่น แม่นเบิ่งดวงห่างกับผู้ใดก็ทักเข้ามาลมก่อนเด้อบางที
ๆเนาะ <chuckles>
บางทีเอื้อยใหญ่เปลี่ยนใจก็มีได
<laughs>
แม
อื่
อื
น
ม
ม
เปลี่ยนใจก็มีไดเว้าบ่ได้
บางทีกลางๆนี่ก็แบบว่าบ่ต้องปลดบาดเดียวโลดก็ได้เนาะก็ค่อยปลดค่อยหยังช่วยกันไปก็ได้อะนะ
บางที อา อืม
หรือว่าแนวใดหรือว่าบ่ได้บ่
มันต้องแบบว่าความเข้าใจกันพู้นแหละ
อ๋อคุยกันก่อนเนาะ <chuckles>
โดยแต่ต้องหาก่อน
หลายคนก็ว่าบางคนเนาะว่าโอ๊ยอ้ายเด้อใจเย็นเพิ่นว่า <chuckles> เพราะว่าทางเอื้อยใหญ่เพิ่นมักคนใจเย็นเด้มื้อนั้นเนาะเรา
<laughs>
แม่น
อัปเดตไป
มักคนใจเย็นใจดีเข้าใจกันเพราะว่าเอื้อยใหญ่สิบ่ได้ไปทางพู้นเด้เอื้อยใหญ่สิอยู่พี้แต่ก็ต้องเข้าใจกันหั้นเดะ
อืม อืม อืม
อืม
<coughs> จักหน่อยเพิ่นว่าโอ๊ยเอื้อยใหญ่นอกใจบ่หั้นน่ะเพิ่น
อืม
อืมๆ
ระแวงกันอีกหั้นมันยากได
เนาะ
เราอยู่ไกลกันเนาะ
ต้องใจเด่น <chuckles> ต้องใจเย็น
แม่นต้องคนที่แบบว่าเข้าใจนะอยู่ไสก็เชื่อใจกันแล้วถือว่าได้โอเค
อืม
จักหน่อยเพิ่นบ่เชื่อใจกันเนาะ
ยากเนาะ
แม่น
ยาก
อืม
หือบ่ได้แบบนี้ค่ะ
อันนั้นก็คืออันความหมายของเพิ่นที่บอกว่าอยากได้คนใจเย็นใจกว้างหั้นแหละเนาะ
ใจเย็นใจกว้างใจดีมีเมตตา
อื
อืม <chuckles>
อื
ม
เมตตา
บ่แม่นว่าฟังคนอื่นเว้าแล้วก็ลุกวาบๆเลยเนาะ
อ้อแม่นแม่นได้ยินข่าวจากนั้นจากนี้แล้วอือฮึไปทางใหม่แล้วบ่ได้ได
อืม
เราต้องอิหยังก็เห็นด้วยตัวเองแบบนี้หั้นนะ
แม่นแล้ว
เออมาเบิ่งด้วยตัวเองหั้นแหละคันว่าผู้ใดอยากคบจริงคบจังก็
<chuckles>
มาเบิ่งฮอดเรือนพี้แหละ
อืม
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 โอ้
คันเพิ่นใจมาเราก็ใจกลับ
โดย
<chuckles>
บ่เฮ็ดให้เพิ่นเสียใจดอกคันผู้ใดเพิ่นมักก็
<laughs>
อืม
อืม
คือ FC ถ้าว่าเพิ่นอยากมาเยี่ยมมายามนี่ก็มาได้บ่
แม่นมาได้ได
คือต้องนัดก่อนบ่หรือว่าเซอร์ไพรส์ก็ได้
มาได้ อ้ายว่าได้ก็ <laughs>
เออเซอร์ไพรส์แล้วเนาะ <laughs> เซอร์ไพรส์แล้วเนาะ
นั่นก็ดีเดะเซอร์ไพรส์ก็ เซอร์ไพรส์
<chuckles>
เซอร์ไพรส์ก็ดี
ก็ดีใดๆก็ได้แล้วแต่ FC เออมา
อ๋อแนวใดก็ได้
เซอร์ไพรส์นัดก็ได้ใดๆก็ได้บ่ได้ยาก
อืม
อืมเพราะ
ก็ถ้าว่ามาเรามาเบิ่งกันก่อนมาเห็นกันก่อนถ้า คืออ้ายใหญ่ว่าหั้นแหละถ้าเราเป็นไปบ่ได้ก็รับบ่ได้เนาะว่าแบบนี้ซะ
เนาะโดย
<chuckles>
อืม
ก็เป็นอย่างอื่นแทนเนาะ
แม่นรักมันก็มีหลายแบบเด
อืม แม่น
้ มีทั้งรักเอื้อยรักอ้ายรักน้องเนาะมันก็มีหลายแบบรักถ้าเรารักแบบหนึ่งบ่ได้ก็เราก็รักแบบหนึ่ง
โดย <chuckles>
<chuckles>
คือว่าแล้วเพิ่นก็อยู่เรือนตลอดว่าซั่นซะเนาะ
แม่นอยู่ได้ตลอดเลย
ก็มาแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้ FC
FC จะว่าเซอร์ไพรส์ <chuckles>
<laughs> มาเซอร์ไพรส์ก็ได้เนาะบ่จำเป็นต้องนัดล่วงหน้าก็ได้เพิ่นว่า
ดีใจเลยล่ะ อาได้
คือเพิ่นนี่ก็ง่ายๆแหละมาแบบใดก็ได้
ๆนอกจากมีแต่งานแถวบ้านนี่แหละว่าถ้างานประจำแบบแถวบ้านเราไปได้แบบนี้นะ
อืม โดย
ส่วนหลายก็เมื่อก่อนก็ไปวัดแต่ช่วงนี้หั้นเราเฮ็ดมาตอนเช้าแล้วเราก็สิบ่ได้ไปตอนแลง
อืม
คือเฮ็ดบุญมาตอนเช้าแล้วเด้
โอ
คันทาไม่ได้ลงนี่แหละตอนแรกน่ะไปจำศีลบ่
้
แม่นอันคือเอื้อยเพิ่นมักจำศีลเด้
อืม อืม
มักไปทำบุญว่าในนี้ซะแล้วก็
อืม
ถ้าคนเข้ามาก็อาจจะแบบคนใจเย็นใจดีแบบนี้หั้นนะ
อืม
โดย
อยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันให้มีศีลเสมอกันว่าแนวนั้นซะ
แม่นเลยเนาะจั่งเข้าใจกัน
เดี๋ยวผู้หนึ่งร้อนผู้หนึ่งเย็น แต่ว่ายังบ่เห็นเดะผู้ใดเด้สิมานี่เนาะ ยังบ่เห็นเดะผู้ใดก็คือว่าอ้ายก็บ่ได้แหละเพิ่นว่ามีภาระหลาย
แฮะ
<laughs>
มีแต่เว้าไปก่อนล่ะ
ผู้ใดก็บ่หล่อบ่รวยเด้
อืม
เออมีแต่แบบนั้นทักเข้ามา
บ่แม่นเพิ่นอยากลองใจเราบ่
ก็บ่รู้แต่เพิ่นบ่ลมกับเราเด้
โอ้เพิ่นเว้าแล้วก็ไปสิบ่
เพิ่นเว้าแล้วก็ไปเราก็บ่ได้ติเพิ่นว่าเออบ่หล่อแล้วเราบ่ลมเด้อหั้นนะบ่รวยแล้วเราก็บ่ลมเด้อหั้นนะ
ก็ต้องลมกันไปก่อนเนาะ
แม่นลมกันไปก่อนอยู่แต่เราบ่ลมเด้
<laughs> เราบ่ลมนำ
แม่น <chuckles> เราทักมาเราบอกแต่ว่าเรามีภาระเด้อ
แล้ว
ภาระเด้อก็แล้วเพิ่นบ่ลมต่อเด้เออ
อืม
พอเรามีภาระเนาะ
มีแต่บอกว่าภาระคือกันแล้วบัดนี้ก็บ่ลมต่อแล้วเอื้อยสิลมไปได้เนาะบางทีโทรหาเราสิกล้าโทรบ่แหละหมู่บ่โทรมาเนาะ
แล้ว แล้ว
อืมอือๆ
อาๆสิกล้าโทร
บาง บางทีเราก็อยากคุยกับเพิ่นอยู่แต่ว่าเราก็บ่กล้าโทรไป
เออบางทีก็เราก็ <laughs>
เพราะว่าเพิ่นมีเพิ่นบอกแล้วมีภาระเนาะ
ก็ท่าโทรศัพท์เพิ่นอยู่เดะเพิ่นว่ามีภาระแล้วเพิ่นก็เงียบเด้
อื
ถามมึงอยู่แล้วเนาะ
ม
ถ้าเบิ่งอยู่เออผู้หนึ่งเพิ่นว่าบ่หล่อบ่รวยเพิ่นว่าอ้าวคือบ่เงียบอีกแล้ว
แล้วทางเอื้อยใหญ่ตอบแนวใดซะเพิ่นทักมาประมาณนั้น
เพิ่นทักมาก็เราก็ลมกันได้คุยกันได้เราว่าสิเป็นหยัง
อ๋อ อาๆ
บ่แม่นว่าทักมาเห็นว่าเอื้อยใหญ่ต้องการแล้วก็บ่ได้โลดจะเบิดบ่มีผู้เอา <laughs>
แต่ก็ลมกันไปก่อนเนาะ
เบิดบ่มีคนเอาแล้วเบิ่งก็คักแล้วเห็นมีคนแซวอยู่ มีคนมาแซวว่าอั่นโอ๊ยเอื้อยใหญ่บ่ได้ดอกเจ้าหะผู้ใดก็รับบ่ได้
บ่มีแบบ <laughs>
<laughs> แม่นบ่เพิ่นก็สิถามประมาณนี้แหละถ้าผู้ใดว่าคือสิรับบ่ได้ดอกหั้นนะแต่เพิ่นยังบ่ทันได้ลมเนาะ
อืม แม่นหั้นแหละ
ก็ว่าบ่ได้แล้วเนาะ
อือบางทียังบ่ทันได้ลมกันเห็นกันในคลิปแป๊บๆก็เว้าบ่ได้ใดลงคลิปจักนิดจักหน่อยเนาะ
ยังบ่ทันรู้อิหยังเลยเนาะ
บางทีโทรมาลมกันเพิ่นเป็นสมเหมาะสมมงเนาะเปลี่ยนใจไปมักเฮ็ดแนวใดว่าไป
แม่นแหละ
ก็ต้องลองลมเบิ่งเนาะ
อืม <chuckles> <laughs> ลองลมเบิ่งแต่ส่วนหลายอะทางเพิ่นอยากหลบๆหลีกๆเดะ
อื
อืม
ม
จักเพิ่นจริงจงจริงใจบ่บ่จริงบ่รู้ แต่ก็บ่เป็นหยังเอื้อยใหญ่บ่ได้ว่าหยังดอก
อืม
นอกจากว่าบ่อยากให้แบบว่าลักเมียมาคุยลักแฟนมาคุยประมาณนี้ซะ
อืม
อืม
ถ้าผู้ใดแบบอยากให้คนโสดว่าอย่างนี้ซะ
แม่นแล้วเนาะ
คนโสดแท้คนที่บ่มีภาระแท้หั้นนะถ้าอยากลมอยากให้
อืม
บางทีเราก็อกหักเป็นได้เนาะบางทีมักไปแล้ว
<laughs> มักเพิ่นฝ่ายเดียวบ่เอ่ย
มามักเราฝ่ายเดียวเราก็มักเพิ่นเด้บัดนี้เด้
อืม เฮ็ดแนวใดบัดนี้มักแล้วหั้นเนาะก็ยากแหล้ว
ก็อยากให้อยากผู้ใดที่มีเจ้าของแล้วก็อยากให้ออกก่อน อย่ามาหลอกคนอื่นเขาเนาะมาหลอกมาลวงคนอื่นเขา
อืม
บัดเขามักแล้วสิออกยากเนาะ
โดย
เดี๋ยวเราเพิ่นมักแล้วเพิ่นว่าอ้าวคือเมื่อกี้แล้วรู้สึกแบบคือเรื่องคือแบบคล้ายๆคืออยากมักหั้นนะเพิ่นโอ๊ยตายแล้วมีแฟนแล้ว
<laughs> เออ
<laughs> โจ๊ะอีก
โจะอี
อืมหาใหม่เนาะ <chuckles>
แต่ก็มีอยู่คนคุยๆอยู่หน่อยหนึ่ง
อืม
เพิ่นก็คุยแคล้วๆอยู่
โดย
แต่ก็ยังไม่จริงใจแต่ยังไม่จริงจัง
แต่ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าจะปิดใจเด้อ
แม่น จริงจังก็คือเพิ่นมาสั่งให้ปิดใจเพิ่นจะจริงจัง
เนาะ
แม่น
คันเพิ่นมาแล้วเพิ่นสั่งให้ปิดใจแล้วโอ้ทางนี้ก็สิปิดใจโลด
แต่ เออ
อ๋อ
บ่เฮ็
ค่ะ
อืม
ดให้เพิ่นเสียใจดอกแบบนี้นะ
อื
<chuckles>
ม
ท่าอยู่
จักหน่อยเพิ่นเว้าว่าคันข้อยไปเพิ่นขี้ร้ายผู้ร้ายเพิ่นจะบ่มักโอ๊ยผู้ร้ายก็อยู่ที่ใจเด้อเนาะคนคือกันเด้
เนาะ
อืม
คนคือกันมักเบิดมัก
อืม
แม่นนะ
เบิดมักได้เบิดส่ำใดก็มักได้เบิดขอแต่ไปได้มาได้เนาะ คันว่าจูงไปนี่ก็สิบ่ไหวเด้อ
โดย
<laughs>
อืม
คันจูงไปโจงไปก็นี่ก็บ่ได้หมายถึงว่าเพิ่นรับได้เฮ็ดได้หั้นนะ
อืม
แต่เพิ่นใจมาเราก็ใจกลับว่านี้ซะ
โดย
คันเพิ่นใจมาได้บ่เฮ็ดให้เพิ่นเสียใจดอกค่ะว่าเพิ่นมัก
แม่น <chuckles>
ฝากบอกไว้ <laughs> เพิ่นย้านเสียใจกลับ
โดย <chuckles>
ได้ยินข่าวๆว่า มีหนุ่มไทยหลายคนแบบตีกลับอยู่เนาะ
แม่น ก็มีอยู่เดะ
แต่เอื้อยใหญ่นี่คือสิบ่ไล่ตีกลับดอก
<laughs>
<laughs> ใช่ได้ตามเนาะ
อืม
บ่อยากให้ตีกลับใด
แนวนั้นบ่
อยากให้หนุ่มไทยแบบ สมหวังไปแบบนี้นะ
<laughs>
แต่อยากฝากบอกว่าอย่าให้หนุ่มไทยมาหลอกเนาะแบบนี้นะ
โอ้
อยากฝากบอก
ทางนี้นี่จริงจังร้อยแล้วเนาะ
ทางนี้ร้อยได
พร้อมแล้วบ่นี่นะ
ทางนี้นะพร้อมร้อยถ้าเพิ่นมาให้ปิดใจถึงก็โอเคปิด
<chuckles>
อืม
ใจ
อืมๆ
<coughs>
ก็โอเคเนาะ ทางเราก็คุยกับเอื้อยใหญ่เพิ่นก็โดนพอสมควรทุกคนเลยก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เนาะก็ไว้พบไปพ้อกัน
โดย
คลิปต่อไป
จ้ะ <laughs>
<chuckles> ก็สิมาอัปเดตเรื่องราวเพิ่นเรื่อยๆจนพู้นแหละเพิ่นปิดใจพู้นแหละเนาะทุกคน
แม่นถ้าเบิ่งว่าสิมีคนบ่หัก ส่วนหลายก็สิว่าพัน
จังฟังมา
การันตีว่าบ่ได้เพิ่นว่ามีได้ดอกเจ้ามีได้ก็อย่า
ก็ อ่าได้อยู่ ได้อยู่
ได้ก็เตรียมอัปเดตเรื่อยๆเนาะ
โดย
โดย
อืมเผื่อ
ได้
ก็โอเคเนาะโดยสบายดีเด้
ถือ โดย
สบายดี
อ
ก็โอเคเนาะทางสนุกก็ได้เข้าไปโอบไปลมทางเอ้ยเป็นที่เรียบร้อยแล้วกะ อย่าได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนกเอ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี